ฟ้าทะลายโจรกับโควิด-19 ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยและได้ผล ใครควรทาน คนที่เพิ่งรู้ว่าติดโควิด-19 หรือมีอาการเล็กน้อย คนที่สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วเริ่มมีอาการ ไม่แนะนำสำหรับผู้ป่วยที่อาการหนัก หรือมีเชื้อลงปอดแล้ว กินได้ไม่เกิน 5 วันเท่านั้น วิธีเลือกซื้อ ดูให้ดีว่าบนฉลากมีบอกปริมาณอันโดรกราโฟไลด์ชัดเจน ถ้าไม่มีอย่าซื้อ ใครห้ามทานเด็ดขาด หญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร เด็กเล็ก คนที่เคยแพ้ฟ้าทะลายโจร ผู้ป่วยโรคตับและไต ระวังถ้าทานร่วมกับยาเหล่านี้ ยาละลายลิ่มเลือด ยาลดความดัน ไม่ได้เมื่อได้ ใช้เพื่อช่วยรักษาระยะเริ่มต้นเท่านั้น สรุปง่ายๆ ฟ้าทะลายโจรช่วยได้ แต่ต้องรู้วิธีใช้ ทานเร็วภายใน 3 วันแรก ปริมาณต้องพอดี ห้ามใช้ผิดคน หรือกินนานเกิน ใช้ให้ถูก สมุนไพรไทยก็ช่วยเราได้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ด้วยความห่วงใยจากร้านบ้านยาสบายใจ